ก็กราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับนี่ก็ผมครับธนกิจไอ้ธนวัฒน์ทีวีนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft ครับแล้วอยู่ในเซฟไอ้อยู่ในเซิร์ฟของ Bed War นะครับอ๋อวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Bed War กันนะครับอ่าจากจากคลิปที่แล้วที่ผม อ่าได้เล่นมินิเกม Bed War ไปครับ อ่าเราก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟเขาอีกนะอันนี้คือ Home to Play อ่า Bed War นะครับนี่มันกดมา Juice R อ่าไม่รู้ว่าอ่าผมจะหัดอ่านนะครับ Julius Game เกม เกมเอ่อ Seek อะไร Bliss in your you win this play in a อ่านผิดอ่านถูกก็ขอไปครับ ผมจะหัดอ่านนะแล้วก็ Re Drop Team Team V S N อ่ะโอ้โหสัตว์ อ่านแม่งยาวมากเลย ไปไม่ถูกไปเล่นกันเลยนะครับ นี่ครับคนแม่งก็ เต็มยิ้มหายครับเอ้ยจะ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 นี่สีนี้สีนี้นี่ไง นี่ฮ่าฮ่า นี่ครับหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะนะครับอ่า นี่ครับอือหือ น่าเล่นครับส่วนไอพีก็จะสอนไอ้จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ คลิปนะครับอ่า เดี๋ยวครับรอลงพิมพ์ก่อนครับ ที่สีอะไรสีเหลืองครับ เงียบเวลาเอ้าเฮียหมดแล้วได้เวลาเล่นแล้วครับ เงียบอือหือไอสัตว์ถอยกูดิ เงียบอือหือเราจะไม่เล่นกันเลยเอาจุ๊บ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 แย่งเพื่อนแล้วครับจุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เล็กเล็กเล็ก โอ้เด้งออกมาแค่ก้อนเดียวแขว อย่าเด้งเลย นี่ครับมันก็เป็นเซิร์ฟที่เปิดใหม่ก็ถือว่าดีนะครับ ดีเป็นอย่างดีเลยครับอือหือสุดยอดฟุ้งฟิ้งเลย เตียงกูก็ไม่กบกันในเหี้ย ไปละ เอ๊ะเพื่อนเรากบไปแล้ว ไอ้เหี้ยเล็กเล็กเล็กมันถือเล็กแล้ววะ อันนี้กูแอมตลอดเลย ตู้เตียงว่าง เราเหล็กออกเราเหล็กออกนะครับอ่ะ เอาชิบหายเด้งออกนะครับขอขออภัยนะครับเดี๋ยวผมขอตัดยิบตอนเข้าได้นะครับ อ่าตอนนี้ผมก็เข้าได้แล้วนะครับ ก็อยู่ในเซิร์ฟบีบีวีเบสวอล เนี่ยโอ้ยสัตว์ มันอะไรวะต้องไอ้นี่มา หนึ่งสองสามสี่ห้า จบจบจบ รหัสเหี้ยนะ โอ้เซิร์ฟเต็มนะครับอืม ไม่น่าเลยครับ ไม่น่าเด้งออกเลยตอนนั้น เนี่ยเฮ้ยนี่คนดังปะวะคนดังนี่ไม่เลย ก็จะมาแนะนำวันนี้ก็คือ สี่คูณสี่นะครับเอาชิบหาย เอ้ยนี่แอดมินปะวะ รูเดสอะไรนะครับ อันแรกนี่คือสี่คูณสี่นะครับ อันที่สองก็สี่คูณสี่ครับ อ่าไอเนี่ยป้ายที่สองก็สี่คูณสี่ป้ายแรกก็สี่คูณสี่อันนี้ก็สองคูณสี่อันนี้แปดคูณหนึ่งครับ เข้าใจไอ้สัตว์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  นี่ครับเข้าครับไม่รู้ครับกี่คนครับ มันไม่มีให้เลือกสีครับแต่ผมลองพิมพ์ครับจะรู้เองครับได้อยู่สีส้มครับ ไหนวะอยู่ส้มมั้งวะ เออ เออเออไอ้สัตว์ ที่อยู่คนเดียวเอง จะเอาสีนี้ เฮ้ยเฮีย อยู่สีส้มว่ะ ไม่มีใครอยู่สีส้มเป็นเพื่อนกูเลย ไวนะครับโอ้โห เออ เออไอ้เหี้ยเน็ตเน็ตบ้านกูไปไป อย่าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเน็ตไปก่อน อืมสีส้มมีแค่สองคนเองเหรอ นี่ วี พี ด้วยแม่งคนเติมครับอ๋อนี่ไงเล่นแล้ว เฮ้ยเออ ด่านใหม่เฮ้ยเหี้ยฟิงเลย ชอบเลยแล้วมันต่อไปทางไหนวะ เฮ้ยเป็นด่านนี้ ผมยังไม่เคยเล่นเลยนะครับ แล้วแม่งต่อไปทางไหนวะ โอ้โหเปิดนะครับ เราจะเปิดเอ็นบ็อกนะครับ ถ้าไกลๆเนาะ โอ้โหตรงนู้นปะวะ แจ้งออกอีกแล้วนะครับอ่า ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมขอเข้าก่อนนะครับ หนึ่งครั้ง แป๊บหนึ่งนะครับ เข้าไปนะครับ อ่า ผมขอตัดคลิปตอนที่เข้าได้นะครับ โอเคครับผมก็ได้กลับมาแล้วนะครับผมได้ไปทำการเปลี่ยน skin นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่ครับเป็นธนวัฒน์ทีวีที่จริงผมเปลี่ยนเป็นเกมเมอร์ทีวีนะครับ channel เก่าผมครับ อ่าผมก็เปลี่ยนครับมันเข้าไม่ได้ปล่อยแม่งมันครับเลยเปลี่ยนครับ ตอนนี้ครับคนก็เต็มครับเซิร์ฟไม่ว่างแล้วครับ จุ๊บจุ๊บดูสิไม่ว่างสักคน ถอยหลังดีกว่าเงียบ เงียบเจอสาวสวยแล้วเจอสาวสวย เย็นแม่งเลยครับเย็นเนี่ยจุ๊บจุ๊บ อ๋อ ไม่อ๋อไม่เต้ จ้าอย่าเอาหนูจ้าหนูอ๋อหนูเสียวหนูเสียวพี่จ้า เออ เอาไม่เต้ไม่เป็นไรหรอกน้องพี่เอาให้มาเลย อยากมีลูกไหมล่ะอยากมีลูกกับพี่ไหมเดี๋ยวพี่เอาให้มาเลยเออ เออเออเออ เออมันเลย พี่พอได้แล้วค่ะหนูเจ็บนะเออเอาพี่แต่ โอ๊ย พี่หนูเจ็บนะ ไปแล้ว ไอ้สัส ตอนนี้คนก็ว่างแล้วนะครับกูก็คลองเซิร์ฟดีครับ สีเหี้ยวนะ อ๋อเออ ด่านง่ายกว่าเดิมเฮ้ย ไอ้สัสอย่ายุ่งเฮ้ย ทองมีเหล็กมีออกมายังวะ เฮ้ยตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับ ก็จะมาเล่นกันต่อเลยบีทบอลแต่อันนี้ผมก็ยังไม่เคยเล่นนะครับ โอ้โหเพิ่งไปเคยเล่นเป็นครั้งแรก เพราะมันมันเต็มตลอดทุกด่านนะครับตอนมืดๆคนจะเล่นเยอะนะครับ นี่เราจะเก็บหินให้เยอะเลยครับ เนี่ยครับโอ้โหเหล็กเหล็กเหล็ก เหล็กโหต้องสองอันที่ไหน เฮ้ยเอ็นเบอร์ฟวยหัวซีอยู่ไหนวะ ครับชุบชุบโอ้โหเก็บมันเลย มันเป็นสี่อันครับชุบชุบชุบ ไอ้ใครต่อบล็อกไปวะ ต่อบล็อกต่อบล็อกครับต่อบล็อก เงียบอ่า ขออภัยครับมีเสียงรบกวนนะครับ น้องอาบน้ำน้ำอาบน้ำอะ อาบน้ำอยู่ครับอืม บอกว่าเล่นบนโคยของเกมครับ เอาบล็อกสักหน่อยครับ จุบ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  เอาให้หมดเลยครับโอ้ ดูเหมือนเด็กจะ กานะครับ ตอนนี้ก็แม่งกระตุกครับ ชิบหาย เฮ้ยอย่าแหลกนะเว้ยเน็ตกู จะ แหม ไม่ได้สัตว์ไม่สนใจแล้ว กูบุกอย่างเดียว เหล็ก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 ทั้งนั้นเลย ไอ้ตัวไปต้องเสียไอ้เหี้ย เหล็กกูหายไปไหนวะ นึกว่าไม่หาย ตกนี่ก็กูเสียใจเลย โอ้เหล็กกูอาจจะผลิตขึ้นมาใช่ไหม โอ้เพื่อน เอ้ย ทำไมมันบล็อกมันไม่ได้วะ เหมือนแม่งจะเราแหลกแล้ว ปิดสักหน่อยแม่งแหลก แหลกเลยแล้ว เนี่ยโอ้ยเอ้ย เฮ้ยงงว่ะ บั๊กที่หายเลย โอ้กูก็โดนเหล็กครับ เก้าวันแล้ว เหล็กกูต้องสามอันนะ เฮ้ย เพื่อนมันไปไหนวะ เฮ้ย เน็ตกูต้องตีนแล้ว นี่ผมก็ขอตัดคลิปก่อนนะครับ นะเออ ไม่เป็นไรครับเน็ตบ้านแม่กาครับ แต่กูต้องรีใหม่แม่งเลยไอ้เหี้ย สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อจะให้ผมตัวเยอะสำหรับผู้ชม ส่วนท่านผู้ชมอยากให้ผมรีวิวอะไรก็เป็นมาใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ วันนี้เนี่ยบ้านกูกากว่ะ อืมเมื่อวานยังดีอยู่เลยครับอ่ะนี่ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย